ในทางปฏิบัติทัศนคติ แบบเปิดใจยอมรับข้อจำกัดของเราที่มี
ขยันมากอ่านอะไรอยู่อะโฟร์
ต่อเวลา มันอ่านหนังสืออ่า เวลาว่างครับ
เจมีไนน์ล่ะทำอะไรอยู่
เจมีไนน์ทำอะไรอยู่ครับ
อ่านหนังสือสอบครับ
ว้าย
อ่านหนังสือสอบโอ้โห
จะสอบแล้ว เอ่อด้วยความที่เราทำงานเนาะก็ต้องตามงาน เยอะกว่าเพื่อน พยายามจะทำให้ได้ A ครับ
เออ
อ่า
อ่ะเห็นว่าความจำดีแบบนี้นะตอนเด็กๆเคยแบบเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเออเคยมีให้ท่องแบบอาจารย์ให้ท่องแบบ
ครับ
tongue twister ปะ
อ๋อ มีครับ
รู้จักไหม
รู้จักครับ
เออจำได้ไหมเขาเขาเคยให้ท่องอะไรบ้าง
She sell seashell at the seashore
เออ
เย้
นานแล้วยังจำได้เนาะถือว่าความจำดีกันมาก
ใช่เลย
แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมกินแบรนด์มาแล้ว เพราะว่าผมอยากอ่านหนังสือให้มีประสิทธิภาพที่สุด อยากให้ความรู้เนี่ยมันซึมเข้า หัวหัวกะโหลกอย่างนี้ ชึบ หัวกะโหลกอย่างนี้ ชึบ เราต้องทำอย่างนี้ เราจะได้ซึมเข้าหัวกะโหลกง่ายๆครับ
นี่ผมก็แอบหยิบของดีมา
เฮ้ย
ๆว้าย
เดินทางมันไกลอ่านหนังสือนาน เตรียมไปบูตพลังหน่อย
ได้เลยครับ
อ่ะ เอาไปเลยอันหนึ่งครับ
Thank you.
เดี๋ยวพวกเราไปทำงานนะครับ ไปดูพวกเราทำงานเถอะครับ บ๊ายบาย